รัศมีแขทุ่มอัดฉีดทีมลูกยางสาวไทยลั่นให้เงินผู้ชายได้ทำไมจะให้วอลเล่ไม่ได้ ให้เงินผู้ชายได้ทำไมจะให้วอลเล่ไม่ได้รัศมีแขอัดฉีดไม่อั้นทีมลูกยางสาวไทยศึกเนชั่นลีก เล่าเหตุการณ์ชุลมุนบนเรือโพสต์ขอความช่วยเหลือตำรวจจากกรณีที่รัศมีแขฟ้าเกื้อล้นออกมาโพสต์หวั่นเกิดเหตุชุลมุนท่าขึ้นเรือแหลมฉบังด้วยข้อความว่า ตอนนี้มีปัญหาเกิดขึ้นระหว่างเรือและพดท่าขึ้นเรือแหลมฉบังอาจก่อการชุลมุนได้ รบกวนเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยครับทำเอาแฟนคลับหลายคนอดเป็นห่วงไปไม่ได้ ล่าสุดมีโอกาสเจอรัศมีแขในงานบวงสรวงละครเรื่องมวยสดิ้งหมัดซิ่งสายฟ้าทางช่องแปด ได้เล่าเหตุการณ์ดังกล่าวว่าเกิดอะไรขึ้นพร้อมทั้งเผยถึงเรื่องที่ประกาศอัดฉีดเงินรางวัลให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์แรกที่เมืองอัลตายาประเทศตุรกีแต้มละ ห้าร้อย บาท ที่ได้จากการบล็อกและเสิร์ฟเอ็กเท่านั้นตลอดการแข่งขัน เล่าเหตุการณ์ชุลมุน การขึ้นเรือจะแบ่งเป็นสอง part ก็จะมี part ของแขรอบหนึ่งจะเป็นพุธพฤหัส ศุกร์อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการเดินทางน่าจะประมาณวันเสาร์ มันก็เกิดเหตุการณ์สะดุดขึ้นนิดหน่อยระหว่างเอเจนซี่ที่จองตั๋วกับตัวเราเอง ต้องบอกก่อนนะว่าแขไม่ได้มีปัญหา สามารถเดินทางได้ปกติ แต่ว่าเพื่อนที่ไปด้วยกันในทริปนี้ที่จ่ายเงินเขามีปัญหาสะดุด มันเกิดปัญหาสะดุดขึ้นเราจะไปเที่ยวอ่ะเราก็ไม่อยากทิ้งเพื่อนเพราะว่าเราก็ไปรถคันเดียวกัน เราก็กลัวว่าถ้าขึ้นเรือไปแล้วเพื่อนจะกลับยังไง แล้วก็เป็นความซับซ้อนตรงนี้เราก็เป็นการตัดสินใจ จะไปหรือไม่ไปแล้วคนที่เขาไม่สามารถขึ้นเรือได้ เราก็ไม่อยากทิ้งเขาตรงนั้นนะเอาตรงๆแล้วก็คิดว่าในใจไหนๆร่วมชะตากรรมเดียวกันแล้วรอดูแล้วกันถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ขึ้นเรือจริงๆแล้วจะกลับก็ค่อยแยกย้ายพร้อมกันแน่นอนว่ามีการปะทะกันแล้วก็บอกตัวเราว่าเราไม่อยากมีภาพเพราะเราเป็นคนสาธารณะเราก็ดูอยู่ห่างๆแต่พอมีเหตุการณ์พนักงานบนเรือเริ่มมี action ต่อยกันอะไรแบบนี้ เราก็วิ่งไป standby ข้างหลังพี่คนหนึ่งที่เขาเป็นคนไทย ด้วยความที่รูปร่างของเราอะพูดตรงๆแล้วก็มันเป็นเรื่องระหว่างต่างชาติกับคนไทยเราก็อยากจะปกป้องประเทศคนไทย เราก็เลยไปยืน standby ตรงนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์ปะทะอะไรแรงขึ้นเราไม่ได้จะไปรุมนะ เราไปช่วยเขาแยกเพื่อนๆที่ไปด้วยกันมี action ยังไงบ้างทุกคนรอเหมือนกันหมดแล้วทำอะไรไม่ได้รอวิธีการจัดการแก้ปัญหา แต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกคนวันนั้นก็ได้ขึ้นเรือจริงๆแต่ late จริงๆเรือต้องออกสี่โมงเย็น แต่มันก็ออกสักห้าทุ่มเที่ยงคืนด้วยการจัดการอะไรต่างๆ แต่สุดท้ายแล้วทริปของเราทุกคนก็ได้ขึ้นเรือ แล้ว feel วันนั้นทุกคนเป็นยังไงบ้าง สำหรับคนอื่นแขไม่รู้แต่สำหรับแขเองโอเคได้ขึ้นเรือแล้ว feel แบบปล่อยวาง มันมาถึงตรงนี้แล้วก็ enjoy แล้วกันไหนๆก็ได้ขึ้นแล้วสุดท้ายเราก็ได้นั่งมองทะเล เอาลำโพงไปด้วยแล้วก็ฟังเพลงแล้วก็คิดถึงสามีที่อยู่สวีเดนเรื่องจริง เรื่องจริงค่ะหัวเราะไม่เราก็ชิลเปิดเพลงมองทะเลแล้วก็ปล่อยวาง พอเราไปถึงคัมโบเดียก็มองไปไม่ได้ลงอะไรก็ใช้ชีวิตอยู่ในห้องปลีกวิเวก หลังจากขึ้นเรือไปแล้วมีปัญหาอะไรอีกอาจจะมีนิดหน่อยเรื่องต้องไปเอาห้องเพราะว่ามันเลทเอาคนที่ขึ้นเรือก่อนแล้วมาจัดการห้องข้างบน สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันก็ปกติเอาจริงๆนะเวลาตอนนั้นเรารู้สึกพอเริ่มปะทะกันแล้ว แล้วก็มีการล้อมกันเราก็มีความรู้สึกว่าเรากลัวความชุลมุนเราก็คิดนะว่าเราจะทำยังไงใช่ เรามีโซเชียลมีเดียลงประมาณให้รู้ว่าใครรู้จักตำรวจอยู่แถวนั้นท่าเรือแหลมฉบังอาจจะมีสิทธิ์เกิดเหตุ รู้การชุลมุนขึ้นได้เพื่อนๆติดต่อขมาก็ติดต่อไม่ได้เลยเพราะว่าตอนนั้นมันชุลมุนจริงๆวันนั้นมันมีคนที่เขาไปตั้งแต่หกโมงเก้าโมงแล้วแขไปบ่ายโมงคือมันรอกัน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เห็นพวกที่หน่วยรถดับเพลิงขับรถไปเซเว่นซื้อของมาให้พวกป้าป้าเราก็ service เขาบางทีมีเด็กด้วย ไม่ได้กินข้าวเอาจริงๆในชีวิตคนเราการเดินทางนั้นถ้าเป็นเครื่องบินก็มีการ delay บ้าง อันนี้เราคิดว่ามันเป็นประสบการณ์การเดินทางที่แปลกใหม่สมมุติว่าสักหนึ่งร้อยทริป ของเราถ้ามันมีสักทริปหนึ่งที่มันไม่เป็นอย่างที่เราคิดมันก็แค่นั้นเองแล้วคือตลกมาก มะตูมพยายามติดต่อแขคือก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละแต่ว่าพยายามติดต่อประมาณว่าคุยกันไม่รู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้น ก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนกูยังไม่ว่างคือมันมีเรื่องที่จะต้องทำเต็มไปหมด แล้วพอข่าวขึ้นโพสต์ไปก็เหมือนว่าคนติดต่อเราไม่ได้แล้วทุกคนก็ไปถามมะตูม แล้วมะตูมขึ้นเรือไปตั้งแต่สี่โมงแล้วก็เลยยืนงงกัน แต่สุดท้ายก็ขึ้นไปบนเราก็ happy ช่วงนี้เที่ยวบ่อยสามีว่ายังไงบ้างสามีบอกคิดถึงทุกวันเขาบอกเมื่อไหร่เราจะได้เจอกันแต่เราก็บอกว่าเดี๋ยวเดือนกรกฎาคมบินไป แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคนมันรักอะเออทำไงได้เขานะที่พูดตลอดหัวเราะเราก็พูดกันมาสิบปีแล้ว เขาเป็นคนใส่ใจทุกอย่างเขาเป็นห่วงเราอยู่เรื่องเดียวค่ะเรื่อง แอร์ เอ็กซ์ ดอ หัวเราะ เห็นว่าอัดฉีดวอลเลย์บอล ค่ะเมื่อวานเสียไปกัน สี่พันห้าร้อย คือคุยกับน้องๆขำๆถ้าบล็อกได้ลูกละห้าร้อย เสิร์ฟลูกละห้าร้อยแล้วแขเอาไปแชร์ที่ร้านคาเฟ่ร้านพี่หน่องแล้วทุกครั้งที่น้องๆได้แต้ม ทุกคนก็จะหันมามองที่แขแล้วทุกคนก็จะเฮแล้วตบมือมึงก็คือมันได้แต้มก็ต้องดีใจแต่การ support น้องครั้งนี้ไม่ใช่แขอย่างเดียวก็จะมีเพื่อนๆที่ไลน์มาขอช่วยด้วยบางคนก็เท่ากันบางคนก็สมทบน้อยแล้วกันไม่ว่าเท่าไหร่แต่ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจากสนามไหนแล้วก็จะรวมกันเป็นก้อนแล้วให้ปกติเราก็ไปซ้อม น้องๆอาจจะไม่รู้ไปทีแค่เสียค่ากาแฟเป็นหมื่นก็จะชอบเชียร์ชอบให้น้องเขามาอ้อนเขาก็ชอบมาอ้อนเรา จริงๆน้องเขาไม่ได้มีอะไร เขาเล่นลีกเขาก็มีเงินกันนะแต่เขารู้สึกว่ามันมีคนมา spoil อะชอบ เรารู้สึกรักในวอลเลย์บอลมากกว่ามันก็เป็น feel ผู้ชายให้ได้ทำไมรักวอลเลย์บอลจะให้ไม่ได้